สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องของป้าแทมมี่หมีพาเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง อี พี นี้จะบอกเลยว่าพาทุกคนมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบโมงเช้านะคะทุกคนซึ่งจะบอกว่าจะพาทุกคนเนี่ยไปพอดีป้าแทมมี่ได้รับในส่วนของการฉีดวัคซีนค่ะทุกคนซึ่งจะเป็นของ Astrazeneca นั่นเองฉีดวัคซีนของโควิด สิบเก้า ซึ่งเราจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะทุกคนหลังจากที่เมื่อคืนเราก็นอนหลับเต็มอิ่มเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็เป็นในส่วนของกาแฟแอลกอฮอล์นะคะสำหรับกุลสตรีนะคะงดให้งดนี่เลยตัวยาคุมนะคะทุกคนก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนเตรียมร่างกายให้พร้อมเดี๋ยววันนี้ป้าแทมมี่จะพาทุกคนไปฉีดวัคซีนกันแล้วก็จะมีนี่เลยค่ะแพทย์หญิงมาด้วยแพทย์หญิงแพทย์หญิงจะพาตรวจสอบอาการตลอดเลยว่าเฮ้ยต้องพาไปด้วยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวเขาอ่ะจะต้องเป็นคอยคอยดูป้าแทมมี่อยู่ตลอดเวลาว่าเฮ้ยอาการต้องคอยสังเกตอาการด้วยว่าอาการจะเป็นยังไงบ้างแล้วก็เอ่อเดี๋ยวกลับมาพักผ่อนกันนะคะเดี๋ยวจะไปถึงโรงพยาบาลแล้วเดี๋ยวจะอัดคลิปมาให้ดูตอนฉีดนะคะว่าจะฉีดได้หรือต้องขั้นตอนจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวตามป้าแทมมี่ไปค่ะไป เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ตอนนี้เราฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยนะคะตรงนี้เลย ตอนนี้ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่านาทีแล้วค่ะเพื่อรอดูอาการซึ่งจะบอกว่า <coughs> ป้าแทมมี่ก็นั่งรอดูอาการอยู่นะคะเพราะว่าทางทีมแพทย์เนี่ยบอกว่าให้เรานั่งรอดูอาการแล้วก็ไม่ใช่มีแค่ป้าแทมมี่อยู่คนเดียวค่ะก็จะมีแบบว่าทีมงานเลย นะคะ ซึ่งจะบอกว่าพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่นี่เขาบริการดีมากค่ะยิ้มแย้มแจ่มใสก็ได้ถามพี่เขาอยู่ก็ได้ได้คุยกันได้ได้แลกเปลี่ยนความรู้นะคะแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่เราฉีดซึ่งวันนี้ป้าแทมมี่ฉีดในส่วนของ Astrazeneca ค่ะอ่า อาการเป็นยังไงบ้างอาการเหรอตอนฉีดตอนนี้รู้สึกว่ามันมันก็แค่ ไม่มีอาการอะไรเลยนะไม่มีผลข้างเคียงนะซึ่งจะบอกว่าเราเป็นโรคประจำตัวนะคะแต่ว่าจะอัปเดตมาเรื่อยๆตอนนี้สามสิบนาทีแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวรอดูกันต่อไปจะเป็นยังไงครับ เอาละค่ะทุกคนหลังจากที่ป้าแทมมี่นะคะฉีดในส่วนของวัคซีนไปที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ทิ้งเวลาไปสักประมาณตั้งแต่ฉีดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้านะคะตอนนี้เป็นเวลาหนึ่งทุ่มสามสิบนาทีค่ะทุกคนซึ่งจะบอกว่าเวลาผ่านไปก็ประมาณ แปดถึงเก้า ชั่วโมงแล้วนะคะส่วนเอ่อเขาเรียกว่าอะไร หลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วเขาเรียกว่าผลเหรอผลใช่ไหมผลของป้าแทมมี่ตอนนี้ยังไม่รู้สึกอะไรค่ะตอนแรกๆก็คือแค่รู้สึกชาแค่ ที่มือที่มืออย่างเดียวคือชาแต่ว่าไม่ใช่ไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าจับไม่ได้นะก็คือชาปกติชาเหมือนแบบมันชามันรู้สึกว่าชาแต่ว่าจับได้อะไรได้ปกติค่ะทุกคนแล้วก็ตรงแผลแผลนะคะ ตรงแผลตรงที่ฉีดตรงนี้คือไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกแบบเจ็บปวดขนาดนั้นค่ะตอนนี้หายไปแล้วแต่ว่าช่วงตอนนี้คืออาการเริ่มคือจะแบบว่า เหมือนกับเริ่มที่เหมือนจะเหมือนจะเป็นไข้ไหมไม่แน่ไม่แน่ใจว่าเหมือนจะเป็นไข้คล้ายๆกับขั้นเนื้อขั้นตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ผ่านไปแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรมากแต่ว่าเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะอากาศมันร้อนหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ป้าแทมมี่ก็หลังจากที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ไปทำธุระมาด้วยค่ะก็เพิ่งกลับมาเข้าบ้านมาสักครู่นี้ก็ยังไม่ได้นอนเลยนะฮะเดี๋ยวตอนนี้แต่ว่ามีมีอีกอย่างหนึ่งคือที่แบบว่า เออมันรู้สึกเหมือนแบบง่วงนอนมากตลอดเลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะที่ร่างกายเรา เราอ่อนเพลียอ่อนล้าหรือเปล่าแล้วก็ยายาวัคซีนเนี่ยไปฉีดกระตุ้นทำให้เราง่วงนอนมากขึ้นหรือเปล่าอย่างไรก็ตามตอนนี้เดี๋ยวป้าแทมมี่ขออนุญาตเข้าไปนอนก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะฮะจะตามแล้วก็จะมารายงานต่อให้ทุกคนได้ฟังกันว่าเฮ้ยหลังจากการฉีดวัคซีนแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะส่วนเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวป้าแทมมี่จะมาเล่ารายละเอียดให้ฟังว่าเอ้ยป้าแทมมี่เอ่อฉีดวัคซีนได้ยังไงจองวัคซีนได้ยังไงนะคะแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าแทมมี่จะมาบอกค่ะสำหรับคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์เจอกัน สักครู่นะคะต้องสักครู่เลยเพราะเดี๋ยวป้าแทมมี่นอนแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาตัดต่อคลิปแล้วก็ จะมาแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะไป
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ ก็เป็นเวลาตีสองนิดๆนะจ๊ะหลังจากที่นอนหลับไปตั้งแต่สองทุ่มคือบอกว่า อาการข้างเคียงมีค่ะทุกคนจะบอกว่าตอนนี้อาการที่เป็นคือเห็นฟังเสียงเห็นไหม เพราะว่าเอ่อเหมือนเป็นไข้แล้วก็ปวดหัวมากปวดหัวจนขนาดที่นอนอยู่แล้วก็ตื่นมาทุกคน เอ่อตัวร้อนเป็นไข้คลั่นเนื้อคลั่นตัวแล้วก็ ตื่นมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะเพราะว่าเอ่อ อ่าปวดหัวก็เลย อ่าให้แฟนนะคะให้ป้าอ้นไปซื้อยาแล้วก็ก็กินก่อนกินได้สักพักหนึ่งแล้วก็ถามว่าดีขึ้นไหมก็ อาการครั่นเนื้อครั่นตัวยังไม่ดีค่ะตัวร้อนมากจะบอกเลย อ่าต้องใช้ดุลพินิจนะจะบอกแต่ละคนคือป้าแทมมี่ก็คือแค่อยากจะมาอธิบายคืออ่าเขาเรียกว่าอะไรผลกระทบของแต่ละคนอาจไม่เหมือนกันของป้าแทมมี่หนึ่งคือตัวร้อนเป็นไข้เมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแล้วก็ เกิดรู้สึกอยากจะอาเจียนด้วยนะแล้วก็ แต่ก็น่าจะไม่ร้ายแรงค่ะก็แค่แค่ครั่นเนื้อครั่นตัวแค่นั้นเอง เดี๋ยวพักผ่อนแล้วเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวมาดูกันว่าป้าแทมมี่จะเป็นยังไงต่อนะคะฝากกดติดตามด้วยละกัน อี พี นี้ โควิด สิบเก้า ต้องหายไปจากเราแน่นะป่ะ
เอาละค่ะเพื่อนๆหลังจากที่วันนี้เป็นวันเข้าวันที่สองนะคะหลังจากที่ป้าแทมมี่นะคะเมื่อคืนก็หลังจากฉีดวัคซีนมาก็เมื่อคืนก็มีอาการป่วยนะคะซึ่งตัวตัวร้อนเป็นไข้นะคะแล้วก็ปวดหัวมากเลยซึ่งเป็นไข้ช่วงประมาณตอนตีสองค่ะทุกคนก็ หลังจากเช้ามาก็มาทานยาแก้ปวดนะคะพาราเซตามอลแล้วก็อาการก็เริ่มดีขึ้นตามลำดับค่ะแต่ว่าอาการเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแล้วก็เสียงก็เริ่มก็ยังยังมีการเปลี่ยนอยู่นะฮะแต่ว่า แต่ก็อาการเริ่มดีขึ้นขึ้นเรื่อยๆค่ะหลังจากที่ฉีดวัคซีนนะคะ จะบอกว่าคือเมื่อกี้หลังจากที่ได้ได้ได้คุยกับเพื่อนที่ไปฉีดด้วยกันนะคะมีมีเป็นเพื่อนเป็นพี่ที่ไปฉีดด้วยกันก็คือ ไปฉีดสมมติว่าไปฉีดเจ็ดคนเนี่ยก็จะเป็นอยู่สองคนสามคนนะคะที่มีอาการไข้แล้วก็จะมีน้องผู้หญิงอ่าน้องน้องอีกคนหนึ่งก็คือเป็นไข้เหมือนกันแต่ว่า อาการแต่ละบุคคลก็จะแตกต่างกันไปนะฮะตอนนี้ อาการป้าแทมมี่ก็เริ่มดีขึ้นค่ะก็สามารถเดินได้เดินไปนู่นไปนี่ได้แล้วค่ะเริ่มเริ่มมีอาการหิวว่าอาการปวดหัวยังมีอยู่ค่ะยังมีการอาการปวดหัว ซึ่งน่าจะเป็นแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเนาะทุกคนเอาละค่ะตอนนี้ป้าก็มารีวิวในส่วนของการฉีดวัคซีนให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะส่วนใครที่ยังไม่ได้ฉีดนะคะสามารถลงทะเบียนได้เลยที่หมอพร้อมนะคะการลงทะเบียนยังไงงั้น หา search หาได้ดูดูในช่องทาง YouTube ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ป้าแทมมี่ทำคลิปสอนเนี่ยเดี๋ยวคลิปหน้าป้าทำป้าจะมาสอนให้ทุกคนค่ะ ซึ่งจะบอกว่าอุณหภูมิร่างกายและก็แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับ อี พี นี้ป้าแทมมี่ต้องขออนุญาตกล่าวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าแน่นอนค่ะสำหรับสาระเกร็ดความรู้ดีๆ แต่ก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนนั้นนะคะ ความต้องเตรียมตัวให้พร้อมเลยหนึ่งค่ะ งดออกกำลังกายเป็นอย่างหนักนะคะ ทุกคนแล้วก็ สองก็คือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์งดไปก่อนค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มคาเฟอีน กาแฟหรืออะไรต่างๆ ก็งดไปก่อนนะคะ แล้วก็ ยาคุมยาคุมกำเนิดนะคะสำหรับสตรีนะคะผู้หญิงนะคะก็อย่าเพิ่งทานนะคะในส่วนของยาคุมนะฮะแล้วก็ ก็มีหลายอย่างอยู่นะคะสำหรับใครที่จะไปฉีดวัคซีนก็ หาข้อมูลความรู้กันก่อนและกันก่อนที่ไปฉีดนะคะเพราะว่าป้าแทมมี่ก็นอนหลับพักผ่อนก่อนก่อนที่จะไปฉีดเลยเตรียมตัวเหมือนกันอ่านอ่านด้วยแล้วก็ค้นคว้าด้วย แต่ก็ไม่คิดว่าตัวเองจะเป็นไข้เป็นป่วยขนาดนี้นะคะ แต่ก็โอเค ตอนนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็เริ่มหิวแล้วก็เริ่มอยากหาอะไรกินแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้ป้าเอาความรู้เด็ดๆเกี่ยวกับการฉีดวัคซีนของ Astrazeneca มาฝากทุกคน อี พี หน้าจะพาไปเที่ยวไหนงั้น เดี๋ยวตามป้าแทมมี่ไปนะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะบาย